สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 19:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีและท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่แท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในค่ำนี้เป็นพระสงฆ์จากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร ทั้งนี้ในแต่ละวันจะมีพระพิธีธรรมจากพระอารามหลวงต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครรวม10วัดผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 7:41 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมซึ่งเป็นพระสงฆ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารและวัดราชสิทธารามราชวรวิหารรวม8รูป ทั้งนี้พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจะมีในช่วงเวลา 6 นาฬิกา 9 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 19 นาฬิกาและ 21 นาฬิกา โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศ สำหรับพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ประดิษฐานเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดลภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตร5ชั้นบังแทรกฉัตร7ชั้นต้นไม้ทองเงินนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงได้รับการถวายพระเกียรติยศพิเศษสูงสุดเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารโปรดให้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาที่หน้าพระโกศด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าพระราชทานฉันเพลและประโคมย่ำยามกำหนด100วัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 13:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดชูจิตธรรมารามอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2568 ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ จวนอุทธายีมหาเถร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขณะทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาการศึกษา มหามกุฏราชวิทยาลัย ทรงเปิดโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาแห่งแรก ณ บริเวณหลังวัดมกุฏกษัตริยาราม ชื่อโรงเรียนวัชิระมกุฏ ในปีเดียวกันครอบครัวชุติตารมได้ถวายที่ดินจำนวน 186 ไร่ และมีผู้บริจาคซื้อถวายเพิ่มเติมเป็น 736 ไร่ ให้ตั้งเป็นที่ตั้งสถานศึกษาของพระสงฆ์เพื่อขยายการศึกษาไปสู่ชนบท แต่สิ้นพระชนกร ต่อมาปี 2516 สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ประจวบ กันตาจาโร วัดมากุฏกษัตริยาราม พร้อมพระเถรานุเถระ ร่วมกันก่อตั้งขึ้นใช้ชื่อว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย สาขาวังน้อย ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระนามาภิไธยในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารว่า มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย ปี 2519 ขอตั้งเป็นวัดชื่อวัดชูจิตธรรมาราม เพื่อเป็นเกียรติแก่วงศกุลชูติตารมผู้ถวายที่ดินก่อตั้งครั้งแรก ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี 2521 ปัจจุบันพระเทพวชิรกิติ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 33 รูป สามเณร 136 รูป วัดชูจิตธรรมารามจึงเป็นทั้งพระอารามและสถานที่ศึกษาของพระสงฆ์สามเณรจากทั่วประเทศ จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ได้แก่การเรียนนักธรรมและภาษาบาลี หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาในนามของโรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย และระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีศาสนศาสตร์บัณฑิต ปริญญาโท ในนามของวิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย มูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย สนับสนุนด้านอาคาร อาหารและความเป็นอยู่ รวมทั้งมีสถานพยาบาล มูลนิธิสิรินธร เพื่อตรวจรักษาพระภิกษุและสามเณรอาพาธและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง มีพยาบาลประจำ 4 คนอยู่เวรปฏิบัติหน้าที่ 24 ชั่วโมง และมีแพทย์ทำการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาโรคตาและรักษาฟันสัปดาห์ละ 1 วัน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 16:30 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาหน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาส4รูปและวัดจักรวรรดิราชาวาส4รูป อันหนึ่งเวลา 18:38 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเวลา 18:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและพวงมาลาส่วนพระองค์ถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 17:22 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์และวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์พระพุทธรูปปางประสูติพร้อมกับทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีรวมทั้งทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไลพระพุทธมหาวชิระมารวิชัยพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุและทรงเจิมระฆัง3ใบ จากนั้นเสด็จอย่างพระอุโบสถในการถวายผ้าพระกฐิน วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร สันนิษฐานว่าเมื่อแรกเริ่มก่อนจะเป็นพระอารามได้มีการก่อสร้างเป็นพระสถูปขึ้นรูปทรงแบบบาทคว่ำเช่นเดียวกับที่ประเทศอินเดียเพื่อเป็นปูชนียสถานในการประกาศพุทธศาสนาครั้งแรกในดินแดนสุวรรณภูมิราวพุทธศตวรรษที่ 3 สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุภายหลังปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมให้มียอดเป็นแบบพระปรางและออกนามว่าพระธมเจดีย์ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเมื่อครั้งทรงพระผนวดทรงออกธุดงค์จาริกไปทรงนมัสการพระเจดีย์แห่งนี้หลังจากเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติในปี 2396 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ลักษณะเป็นทรงระฆังคว่ำครอบพระเจดีย์องค์เดิมมีขนาดความสูง 120 เมตรพร้อมกับสร้างวิหารคดและระเบียงโดยรอบและพระราชทานนามใหม่ว่าพระปฐมเจดีย์แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จก็เสด็จสวรรคต จากนั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์สร้างหอระฆังและประดับกระเบื้องแล้วเสร็จและรัชกาลต่อมาทรงมีพระบรมราชูปถัมภ์บูรณปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนมีความสมบูรณ์งดงามทั้งพระอาราม พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมสุขยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา 15:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหารสร้างขึ้นปี 2167 สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา พระอารามแบ่งออกเป็น2เขตคือเขตพุทธาวาสเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทและปูชนียสถานอื่นๆที่อยู่บนไหล่เขาตลอดลงมาถึงเชิงเขาส่วนเขตสังฆาวาสเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์และสามเณรและศาลาการประเรียน จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระมกุฏพันธนะเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างและยกยอดพระมณฑปตกแต่งพระมณฑปใหญ่และพระมณฑปน้อยให้งดงามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระมกุฏพันธนะเจดีย์ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระมณฑปรอยพระพุทธบาททรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะรอยพระพุทธบาท เชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประทับบนแผ่นหินเหนือเขาสุวรรณบรรพตด้วยเป็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะ108ประการ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบเครื่องยอด รูปปราสาท7ชั้น ด้านนอกปิดทองประดับกระจกเป็นลายเทพนมและลายพุ่มข้าวบิน ทั้งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนเครื่องยอดใหม่และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกพระจุลมงกุฎสวมยอดพระมณฑปและสมโภชพระพุทธบาทเมื่อปี 2495 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกพระจุลมงกุฎและสมโภชพระพุทธบาทอีกครั้งเมื่อปี 2542 องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นวันแรก วันนี้เวลา 10:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2566 ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวม 3,711 คน การนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพละศึกษา แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านกีฬา ทั้งแบดมินตันและการขี่ม้า สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย ได้ถวายรางวัล Best Achievement Award สภามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการออกแบบสร้างสรรค์ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ด้วยพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ รวมถึงพระอัจฉริยภาพด้านงานประพันธ์ทรงประพันธ์บทเพลงเพื่อใช้ในการแสดงแฟชั่นโชว์ทรงออกแบบลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี พระราชทานช่างทอผ้า เพื่อนำไปสร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืนให้แก่ชุมชนทอผ้าทั่วประเทศ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วันนี้ที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ หลักสูตรจิตปัญญาศึกษามินิ GTO มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ GTO จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-29 ตุลาคม 2568 เพื่อพัฒนาเยาวชนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศให้มีความรู้ความเข้าใจและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์พร้อมส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้วิถีแห่งการรู้จักตนเองเข้าใจผู้อื่นและมีจิตอาสาเพื่อสังคมผ่านกระบวนการจิตปัญญาศึกษาฝึกทักษะชีวิตอย่างสร้างสรรค์และน้อมนำหลักคุณธรรมจริยธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อเติบโตเป็นผู้นำเยาวชนต้นแบบแห่งความดีงามอันจะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน พสกนิกรทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ให้ถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามในสมุดหลวงเพื่อถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ในพระบรมมหาราชวังมีราชสกุลคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาทิราชสกุลบูรฉัตรเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยและเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทย และที่ศาลาสหไทยสมาคมมีประชาชนจากทั่วทุกหมู่เหล่าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามในสมุดหลวงเพื่อถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ทุกวันตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16 น.ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนและหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันจะเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ